สวัสดีค่ะ วันนี้สาวอีสาน ชาแนล จะพามาทำผัดกะเพรา หมูสับไข่ดาวนะคะ วัตถุดิบหลักนะคะ ก็จะมีพริกแดงจินดา กระเทียม ใบกะเพรา หมูสับ แล้วก็ไข่นะคะ
ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่โขลก ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ สูตรเผ็ดนะคะ กะเพราหมูสับเผ็ดแห้ง หอมแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัด ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุกเลยนะคะ
สูตรนี้ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ
หมูของเราสุกแล้วนะคะ ปรุงรสได้เลยค่ะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวค่ะ ก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน รสดี อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ผัด ให้เครื่องปรุงกับเนื้อเข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่ใบกะเพราเลยนะคะ ผัดให้แห้งเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ เหมือนเดิมนะคะ ปิดท้ายด้วยใส่น้ำมันหอยหนึ่งช้อน ผัดต่ออีกนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟเลย มาต่อด้วยทอดไข่ดาวเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนเหมือนเดิมค่ะ ถ้าถ้าไม่ร้อนไข่ดาวจะติดกระทะนะคะ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันเลยค่ะ รอน้ำมันให้ร้อนเหมือนเดิมนะคะ
น้ำมันร้อนแล้วใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ
เห็นไหมคะ ถ้าน้ำมันเราร้อน กระทะร้อนได้ที่ไข่ดาวแล้วก็จะออกมาสวยค่ะ ฟูสวยงาม ไข่ดาวก็ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบสุกก็ทอดสุก ทอดไข่ดาวเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สาวอีสาน ชาแนลด้วยค่ะ